ครับพี่น้อง นี่คือกองปุ๋ยฝุ่นขี้งัวครับ ผมสิบ่เรียกว่าปุ๋ยหมักดอก แต่ว่าเราเอาขี้งัวมาหมัก
ซึ่งสิได้คุณภาพสูงครับ บ่จำเป็นต้องใส่หลายครับ เวลาเราใส่ผักสวนครัวนี่ เพราะว่ามันเป็นขี้งัวล้วนๆ ครับนี่ครับ
ขี้งัวแห้งนั่นแหละครับ แต่ว่าผมสิเรียกมันว่าเป็นขี้
งัวแห้งสด
เพราะว่ามันบ่ได้ผสมกับดิน เพราะว่างัวพวกนี้นี่สิถ่ายลงมา สิขี้ลงมาในคอก แล้วก็มันสิเหยียบ
ย่ำ
ย่ำ แล้วมันสิกลายเป็นฝุ่นของมันเอง โดยที่บ่มีดิน แล้วก็บ่ได้ตากแห้งนะครับ มันสิแห้งของมันเองในคอกครับ มันมาก็ได้จั่งซี้แหละครับ นี่คือขี้งัวที่เราได้กองไว้แล้วก็รดน้ำ เพื่อที่สิทำให้ขี้งัวที่มาจากคอกนำมาหมักไว้ เราสิมาหมักไว้อยู่ประมาณ 15 มื้อถึง 1 เดือน ซึ่ง 15 มื้อเราสิเปิดเบิ่งเทื่อหนึ่ง เพื่อที่สิกลับกอง แล้วก็รดน้ำให้มันเปียก แล้วก็คลุมไว้อีก 15 มื้อ เราก็สิได้ฝุ่นที่สามารถใส่ผักได้โดยตรงเลย โดยขี้งัวกระสอบหนึ่งนะครับ กระสอบน้ำตาลนี่ เราสามารถซื้อได้ในราคา 30 บาท ในขณะเดียวกันถ้าเราไปซื้อปุ๋ยหมักนะครับ ที่เขากรอกเป็นถุง มีตั้งแต่ถุงละ 10 บาทถึง 50 บาท ซึ่งมันก็แพงครับพี่น้อง นี่ถ้าเราซื้อขี้งัวมาหมักเองนะครับ ใช้เงินประมาณ 300 บาท เราก็สิได้ 10 ถุงใหญ่ครับ 10 ถุงน้ำตาลครับ เต็มๆ ครับ ขี้งัวสดๆ ล้วนๆ บ่มีดินปนเนี่ยครับ มีครับ เนี่ย ที่ผมได้กองไว้แล้วครับ อันนี้ก็ประมาณ 8 ถุง 8 สอบ กระสอบปุ๋ยน้ำตาลครับ แล้วก็เมื่อครบ 15 มื้อหรือ 30 มื้อนี่ เราก็สิมาเคลียร์ออก กระจายให้มันแก๊สมันระเหยออกจาก ตากแดดไว้สัก 3 มื้อ เราก็มารวมกองครับ เพื่อที่จะเก็บนำไปใส่ได้เลย สามารถใส่ผักได้เลยครับ โดยที่ว่าบ่ต้องย้านว่ามันสิทำให้ผักเราเหี่ยว หรือว่าที่พี่น้องว่ามันเค็มครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปสัมผัสด้วยครับ โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวอีกประมาณวันที่ 27 เราสิมาเปิดเบิ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ